กิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้มีชื่อกิจกรรมว่าลมอ่อนๆพัดผ่านห้อง นะคะ ลมอ่อนๆพัดผ่านห้อง เด็กๆเคยเห็นลมไหมคะ เด็กๆจะรู้ได้ยังไงว่ามันเกิดลม ว่าในห้องนี้มันมีลมอะ เด็กๆจะรู้ได้ยังไงคะว่าในห้องนี้มันมีลม น้องกัจจังค่ะ อะไรนะคะ
ใบไม้มัน
ถ้ามันเกิดลมจะสังเกตว่าใบไม้มันปลิวเอาแกงค่ะ ของที่มันมีน้ำหนักเบาๆมันก็จะปลิวใครจะตอบยกมือเลยค่ะมาหนุนสองครับ
ลมมันเย็น
มาหนุนบอกว่าถ้ามีลมร่างกายของเราจะรู้สึกเย็น หรือหนาว ทิชาค่ะ ก็จะมีสิ่งของเช่นทิชชู่ปลิว ครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆมีวิธีไหนบ้างคะที่ทำให้ เกิดลม ยกมือค่ะ มาหนุนคะ
เราเอาพัดมาพัดมันก็จะเย็น
เวลาเราเอาพัดมาพัดมันก็จะเกิดลมทำให้เรารู้สึกเย็นเราจะมีวิธีไหนบ้างคะอีกบ้างคะ
กิ่งไม้
เพียงขวัญค่ะ
พัดลมที่ไม่มีไฟอ๋อรู้แล้ว
เอาพัดลมเอาพัดลม
ต้นไม้ล้มตอนปิดถังน้ำแข็งอยู่ใต้ต้นไม้
ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูเจจะให้มีกระดาษให้เด็กๆค่ะ ได้ลองพับพัดในแบบของตัวเองได้เลยเด็กๆเคยพับพัดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆสามารถออกแบบพัดของตัวเองได้เลยเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันกันโดยใช้พัดของเด็กๆเองพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเอามือวางบนตักค่ะเดี๋ยวคุณครูเจขออนุญาตส่งกระดาษให้คน หัวแถวนะคะทั้งสองข้างแล้วเด็กก็หยิบกระดาษหนึ่งแผ่นแล้วส่งต่อให้เพื่อนนะคะ เด็กก็ได้กระดาษกันทุกคนแล้วนะคะเด็กๆเริ่มพับพัดของตัวเองได้เลยค่ะ
เอาก็ทำข้างหน้าแล้วก็ลูดแล้วก็ทำข้างหลังแล้วก็ลูดให้ง่ายง่าย มาแค่เดี๋ยวเราจะให้ โอ้ยบนล่าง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 
ครึ่งก่อนเด็กๆจะพับแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้เดี๋ยวเราจะมาดูของใครว่าพัดของใครสามารถ พัดลูกปิงปองได้ไกลที่สุดนะคะ
ถ้าอยากทำให้มันใหญ่ๆก็ต้องพับน้อยๆ
เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันระหว่าง ทีมผู้ชายและทีมผู้หญิงว่าใครสามารถใช้พัดของตัวเองพัดลูกปิงปองไปถึงตู้นู้นได้ก่อน ข้อแม้ค่ะกติกาของเรา เราจะไม่ให้พัดโดนกับลูกปิงปองเด็ดขาดนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะเอาแล้ว ระวังนะคะ ระวังนะคะ เย้ รอบที่หนึ่งผู้หญิงหรือผู้ชายชนะคะ ผู้หญิงได้1 คะแนนไม่เป็นไรค่ะ อ้าวรอบที่สองเดี๋ยวส่งผู้ชายมาแก้ตัวเอาลูกปิงปองมาด้วยเริ่ม เด็กมาดูค่ะพัดของนิลินเป็นยังไงคะ พื้นที่พัดมันจะเป็นยังไงกว้างหรือแคบคะ กว้างการที่พัดมีพื้นที่กว้างจะทำให้โดนอากาศน้อยหรือเยอะ
เยอะ
เยอะเมื่อผิวของพัดตรงนี้ค่ะกว้างแล้วสัมผัสกับอากาศได้เยอะทำให้ลมมันเป็นยังไงคะ พุ่งไปหาลูกปิงปองเยอะหรือน้อยคะเยอะนั่นเองทำให้ ลูกปิงปองของนิลินเป็นไงคะไปได้ไกลและเร็วกว่าคนอื่นแต่ถ้าเด็กลองผูกพัดอย่างนี้สิ เด็กๆลองทำพัดให้มันแคบๆอย่างเงี้ย เล็กๆแล้วพัดอย่างเงี้ย อ่ะ เด็กๆลองทำพัดแคบๆก่อนอ่ะแต่แล้วพัดแล้วก็กาง ออกกว้างๆรอบที่สองก็แล้วพัดเด็กๆคิดว่าแบบไหนที่มีลมเยอะ ถ้าเรากางถ้าพัดเรามีพื้นที่เยอะก็จะทำให้มีลมเยอะนั่นเองเห็นไหมคะนี่ก็คือเดี๋ยวเด็กๆจะได้สามารถไปปรับพัดของตัวเองได้เด็กๆรู้เทคนิคแล้วว่าทำยังไงให้มีลมเยอะเด็กๆสามารถไปปรับใหม่ได้นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเอามือกอดอกปุ๊บ กลุ่มไหนพร้อมแล้วหันมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะครูเจจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มออกมาเลือกกล่องเพียงหนึ่งกล่องก่อนนะคะ จะให้แต่ละกลุ่มมาเลือกกล่องที่คิดว่า มัน ที่เด็กๆชอบเอ๊ะฉันอยากได้กล่องนี้เนี่ย แค่หนึ่งกล่อง นะคะส่งตัวแทนออกมาแค่หนึ่งคนค่ะ ลูก ได้หรือยังครับ
ไม่ได้อ่ะ มาดิฉันวาดไหม
เขียนเป็นกลมๆเลยลูก ตัดเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ว้าวของใครเอ่ย ของใครคะ ต้นหนุนโอ้โหของต้นหนุนไกลสุดเลย เด็กๆค่ะรอบต่อไปเราจะเปลี่ยนจากลูกปิงปองเป็น เทียนนะคะลูกปิงปองเป็นเทียนเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากล่องไหนกลุ่มไหนที่สามารถทำให้เทียนดับ นะคะถ้ารอบแรกดับเดี๋ยวเราจะเพิ่มระยะทางให้ไกลขึ้นกว่าเดิมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ สอง โอ้ย เป็นไงคะ ดับหมดเลยงั้นเราจะต้องเป็นไงเพิ่มระยะทางละเนาะ หนึ่งสองสาม หยุดหยุด นี่ ของใครคะ หนึ่งสองสาม เด็กๆคะทำไมคุณเจมีคำถามค่ะกล่องไหนที่ทำให้เทียนดับได้คะ กล่องที่6ทำไมคะทำไมกล่องที่6ยกมือค่ะยกมือ อ่ะออแกนก่อน
ใหญ่
มันใหญ่แล้วเป็นยังไงอีกคะ
มันเยอะ
มันกล่องมันใหญ่อากาศในกล่องมันก็เยอะอ่ะใครอีกคะน้องอาจคะ
มันใหญ่
ยังไงอีกรูมันมีขนาดใหญ่ อ่ะ ใคร อ่ะโปรแกรมค่ะเพราะอะไรคะ รูมันอยู่ต่ำหรือว่าอยู่ด้านล่างซึ่งรูมันอยู่ตรงกับ ลูกปิงปองกับเทียนไขนั่นเองทำให้มันดับด้วยนะคะ อะไรอีกอัมพู่ค่ะ
กล่องมันใหญ่ทำให้มันดับ
ทำไมกล่องใหญ่ถึงดับคะ
เพราะรูมันใหญ่แล้วมันก็มี ลมเยอะอยู่ในกล่อง
อ๋อทำให้มันเทียนมันดับได้นั่นเอง เด็กๆคิดว่าขนาดของกล่อง มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุไหมคะมีผลต่อการดับของเทียนไหมคะ
มี
เพราะอะไรมาหนุน ขนาดของกล่องมันมีผลยังไงคะ
มันใหญ่
กล่องใหญ่มันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะมีลมเยอะทำให้ลมมันพุ่งไปไกลได้
แล้วกล่องเล็กล่ะครับ กล่องเล็กมันมีลมไหม กล่องเล็กมันมีลมอยู่ไหม มันมีแต่มันมีเป็นยังไงคะ มันมีน้อยทำให้ลมมันพุ่งไปยังไงคะ น้อย หนึ่ง สอง สาม จบแล้วยังคะ